น้อยไปไหมครับ
น้อยไปไหมครับ
น้อยไปน้อยไป
น้อยไป
จนกว่าวอจะพอใจไงฮะ
ใช่
เออ
พี่วอครับผม ขออนุญาตเอาออกนะครับผมเจ็บแล้ว
ผ่านนะครับผ่านนะครับโอเคครับผ่าน
ได้ไหมพอใจยัง
ยังไม่ผ่าน
แล้วครับผ่าน
ยังไม่ผ่าน
อีกแล้ว
ผ่านแล้วเหรอพอใจแล้วเหรอวอ
ไม่พี่บอกให้นะ มันต้องอ้อนกว่านี้
ใช่
และเวลาคนที่เขาโกรธอยู่อ้อนอ่ะ ถ้าโดนหอมแก้มมันจะหายโกรธ จริงๆ จริงๆอ่ะนี่พูดจริงๆอ่ะถ้าเป็นเราอย่างเงี้ย
ประเจิดประเจ้อ
เรางอนกับแฟนเรา ถ้าแฟนเราหอมแก้มเราเราก็หายโกรธนะ
อ่ะอะไรฮะ <laughs> แหมอ่ะน้องเย็นมา
พอใจหรือยังวอ
วอพอใจยังให้ผ่านไหมให้ผ่านไหม
อ่ะอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งหากให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะยินกับการอ้อนของคุณ
โอกาสสุดท้ายครับ ขออ้อนๆเลยเชิญฮะ
น้องเจ็บแล้วอ่ะขอออกนะ
อ่ะแบบนี้ผ่านไหม ผ่านไหมครับ
ครับครับผ่านแล้วครับ
โอเค
เย้
นะครับเอาออกหน่อยฮะเอาออกหน่อยครับ พี่วอเอาออกหน่อยครับอ๋อ
หุยหูแดงเลยย่า
เออ